สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสานฝันเด็กไทยหัวใจฟุตบอลครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงเรียนโสพลวรวัฒน์วิทยาครับพาคุณผู้ชมมาคุยกับน้องๆที่เขียนจดหมายไปถึงลุงเนวินกับป้าต่ายเพื่อขอลูกฟุตบอลจากกองทุนฟุตบอลหมื่นลูกครับซึ่งโครงการนี้นะครับเป็นโครงการดีๆที่ทางสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจัดตั้งขึ้นมาเพื่อแจกลูกฟุตบอลทั้งหมด 10,000 ลูกให้กับโรงเรียนทั่วประเทศนะครับเพื่อที่จะสานฝันให้น้องๆที่รักในการเล่นฟุตบอลและอยากจะเป็นนักเตะอาชีพได้ทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงแต่ทางโรงเรียนขาดแคลนอุปกรณ์ในการฝึกครับและวันนี้จะไปคุยกับน้องๆที่เขียนจดหมายไปถึงลุงเนวินกับป้าต่ายเพื่อที่ขอลูกฟุตบอลนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องๆที่โรงเรียนโสพลวรวัฒน์วิทยากันเลยครับตามผมมาเลยครับ
ชะตาชีวิตอยู่ที่เท้า ฟุตบอลอยู่ในลมหายใจ อนาคตอยู่ที่พวกเรา เปิดความฝันที่ยิ่งใหญ่ให้เด็กเหล่านี้ บุรีรัมย์แอคคาเดมี่ สร้างฝันของเยาวชนให้เป็นจริงที่เมืองแห่งคนรักฟุตบอล บุรีรัมย์ยูไนเต็ด สนใจสมัครเข้าสู่บุรีรัมย์แอคคาเดมี่ที่เว็บไซต์ buriramunited.com
เปิดโค้ก
วันนี้ไปเชียงใหม่ครับ
ไปเชียงใหม่ทีก็ต้องบินเครื่องใหม่ค่ะ
ไม่ได้ไปเชียงเก่านะ
<laughs> ตลก ราคาประหยัดคุ้มค่ามากค่ะ จนเราเหลือเงินไปเที่ยวที่อื่นๆต่อได้อีก
แอร์ก็น่ารักครับ
เครื่องใหม่ใครๆก็บินได้ แอร์เอเชีย
สะดวกอร่อยได้ทุกที่ สะดวกอร่อยทุกเวลา มียูโรไว้ พกยูโรไว้ ยูโรคัสตาร์ดเค้ก อร่อยทุกที่ทุกเวลา
Euro.
สวัสดีพี่น้องครับ
เลือกผู้แทนให้กาที่เบอร์ ถ้าเลือกตัวเธอให้ดูที่หน้า เลือกของกินของใช้ให้เข้าท่าต้องดูให้เต็มตา เต็มตา เขาดูกันที่ฉลากดูที่ฉลากดูที่ฉลาก
คาราบาวแดงสนับสนุนให้คนไทยเลือกอย่างฉลาด
ตอนนี้ผมอยู่กับน้องที่โรงเรียนโสพลวรวัฒน์วิทยานะครับผมซึ่งเป็นน้องที่เขียนจดหมายไปถึงลุงเนวินกับป้าต่ายเพื่อที่จะขอลูกฟุตบอลจากกองทุนฟุตบอลหมื่นลูกครับน้องนั่งอยู่กับผมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้แนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านก่อนเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอาทิตย์วิรุณพัฒน์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนโสพลวรวัฒน์วิทยาครับ
น้องอาทิตย์อยู่ป.6 แล้ว
ครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเคครับ
น้องเค น้องเคเป็นคนเขียนจดหมายไปหาลุงเนวินกับป้าต่าย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวให้น้องเคอ่านจดหมายให้พี่ฟังก่อนว่าน้องเคเขียนอะไรไปถึงลุงเนวินกับป้าต่ายบ้าง
หลายอย่างครับ
อ่ะมีอะไรบ้างเดี๋ยวลองอ่านให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน
เรียนคุณลุงเนวิน คุณป้าตาย กระผมเด็กชายอาทิตย์วิรุณพัฒน์ ได้ทราบข่าวจาก คุณครู ผู้อำนวยการว่า ทางคุณลุงเนวินและป้าตาย จะมีการให้เขียนจดหมาย ร่วมรายการเพื่อขอลูกฟุตบอล จากคุณลุง คุณป้ากระผมดีใจมาก ที่ได้มีโอกาสทำแบบนี้ โรงเรียนกระผมไม่มีลูกฟุตบอลไว้เล่นเลย ผมจึงเขียนจดหมาย มาทางคุณลุงเนวินกับป้าต่าย เพื่อขอลูกฟุตบอล กระผม ชอบเล่นฟุตบอลมาก เพื่อนๆในโรงเรียน ก็ชอบเล่น ผมและเพื่อนๆชอบไป ชมฟุตบอลที่สนามไอโมบายเป็นประจำ
ครับ
ผมชอบสุชาวมาก ชอบ วิธีการเล่น การรับลูก ส่งลูกฟุตบอล ผมและเพื่อนๆจะพากันเดินไปที่สนาม ไอโมบายสเตเดียม เป็นประจำ ผมชอบคุณลุง เนวินที่รู้จักช่วยคิดหา ทำสนาม ฟุตบอล ที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเราทำให้เราได้มีชื่อเสียงในเรื่องฟุตบอลทำให้จังหวัดบุรีรัมย์เราดังเรื่องฟุตบอล ผมชอบฟุตบอล ชอบให้ลุงหานักฟุตบอล มาแสดงให้ชมอีก ผมรู้จักแต่สิ่งดีๆมาให้คนบุรีรัมย์ชม ผมหวังว่า ลุงจะให้ฟุตบอล โรงเรียน ของผม เพื่อพวกผมจะ เล่นและเพื่อนๆจะได้เตะฟุตบอลตามความอยากได้ พวกผม อยากได้ฟุตบอลจึงพากันเขียนจดหมาย มาขอฟุตบอลคุณลุงเนวินกับคุณป้าต่าย เพื่อจะได้ มาฝึกซ้อมและจะได้เป็นนักกีฬาฟุตบอลเหมือนพวกพี่ๆนักเตะฟุตบอลด้วยความเคารพอย่างสูง
และนี่คือจดหมายจากน้องอาทิตย์นะครับที่เขียนไปถึงคุณลุงเนวินกับป้าต่าย แล้วก็ขอฟุตบอลจากกองทุนฟุตบอลหมื่นลูก น้องอาทิตย์ตอนเขียนนี่รู้สึกยังไงบ้าง ตอนที่กำลังนั่งเขียนจดหมายฉบับนี้อยู่
ก็ดีใจครับ
ครับ
ที่จะได้ฟุตบอลมาให้โรงเรียนครับ
ครับแล้วตอนที่คุณครูมาบอกว่า ลุงเนวินกับป้าต่ายจะแจกลูกฟุตบอลเนี่ยน้องอาทิตย์รู้สึกยังไงตอนนั้น
ดีใจครับ ที่จะได้ฟุตบอลใหม่ให้กับโรงเรียน
ครับตอนนี้ที่โรงเรียนมีทั้งหมด1ลูก <laughs> 1ลูกแล้วน้องอาทิตย์ได้มีโอกาสได้ลงไปเล่นกับเพื่อนๆบ้างไหม
ครับ ได้ครับ
ครับผมนานไหมครับกว่าจะไปเตะโดนลูกฟุตบอล
นานครับ
นานเพราะว่าทางโรงเรียนมีแค่1ลูกนะครับคุณผู้ชมครับแรงบันดาลใจตอนเขียนเนี่ย มันมียังไงบ้างครับในใจได้แรงบันดาลใจยังไง
อยากจะ ได้ฟุตบอลมาให้โรงเรียนครับ
ครับ
เพราะ ลูกฟุตบอลมันเก่า เกินแล้วครับ
ครับ
ใช้ ตั้งนานแล้วครับ อยากจะได้ลูกใหม่มาเปลี่ยนแทนลูกเก่าครับ
ครับถ้าได้ลูกใหม่มาก็จะเล่นกับเพื่อนอย่างมีความสุขมากขึ้น
ครับ
ใช้เวลาในการเขียนจดหมายฉบับนี้นานไหม
ครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมงเขียนได้ถูกใจลุงเนวินกับป้าต่ายเลย
ครับ
<laughs> อุปกรณ์ตอนนี้ก็เหมือนที่บอกว่าไม่พอนะครับมีแค่1ลูกถ้าได้มาก็ดีแล้วน้องอาทิตย์ทราบโครงการนี้มาจากไหนครับ
คุณลุงผอ.ครับ
อ๋อลุงผอ.มาบอก
ครับ
ครับผมคุณลุงผอ.บอกยังไงบ้างครับตอนที่มาบอกกับน้องอาทิตย์
บอกว่าคุณป้าตายกับ คุณลุงเนวินจะ มีการแจกฟุตบอลให้กับโรงเรียน
ครับ แล้วก็บอกว่าจะต้องเขียนจดหมายไปขอด้วยนะ
ครับ
ตอนแรก ตั้งใจจะเขียนหรือว่าไม่เขียนหรือว่ายังไง ตอนแรกคิดว่าเราจะเขียนไหมพอคุณลุงผอ.มาบอกแบบนี้
ก็ตั้งใจอยากจะเขียนเพื่อจะได้ฟุตบอลครับ
ครับแล้วเพื่อนๆคนอื่นเขียนไปไหมครับ
เขียนครับ
ทุกคนเลยไหม
ทุกคนครับ
ได้แอบอ่านจดหมายของเพื่อนคนอื่นบ้างเปล่า
<laughs> ไม่ครับ
ไม่ครับพอจะรู้ไหมว่าเพื่อนๆคนอื่นเขียนยังไงบ้าง
ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
<laughs> ไม่ทราบเหมือนกันว่าผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับน้องอาทิตย์เมื่อกี้ในจดหมายบอกว่าชอบพี่สุชาว แล้วก็เคยไปดู ฟุตบอลที่สนาม New i-Mobile Stadium ด้วยบอกว่าเดินไป
ครับ
แสดงว่าบ้านอยู่แถวนี้เพราะว่าโรงเรียนของเราก็ที่นั่งอยู่ตอนนี้ก็คือไม่ไกลจากสนาม
ครับ
New i-Mobile Stadium นะครับคุณผู้ชมน้องอาทิตย์ก็จะเดินไปกับเพื่อนๆไปบ่อยไหมครับ
บ่อยครับ
ทุกแมตช์ไหม
เป็นบางแมตช์ครับ
ครับพอตอนที่ไปนั่งดูอยู่ในสนามเนี่ยมันรู้สึกยังไงบ้างครับ
สนุกดีครับ
สนุกดี เชียร์ขาดใจเลยไหม
ครับ
นั่งอยู่แถวไหนเวลาไปดู
แถวบนครับ
ส่วนใหญ่ไปกับเพื่อนหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยครับ
ไปกับเพื่อนครับ
ไปกับเพื่อนไปกันกี่คนครับ
3-4 คนครับ
3-4 คนมีโอกาสก็ไป
ครับ
ครับผมแล้วน้องอาทิตย์ชอบทีมฟุตบอลทีมไหนครับเอาในเมืองไทยก่อนในเมืองไทยชอบทีมไหน
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำไมล่ะครับ
เพราะได้ของแชมป์ตั้งหลายแชมป์ครับ
ได้แชมป์ตั้งหลายแชมป์ เชียร์ตลอดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าได้ลูกฟุตบอลที่ลุงเนวินกับป้าต่ายมา จะเอาไปทำอะไร คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับตัวน้องอาทิตย์เองกับเพื่อนๆแล้วก็กับโรงเรียนมากน้อยแค่ไหน
มากๆเลยครับที่จะได้ฟุตบอลใหม่มาแบ่งกันเล่นครับ
ครับ ครับ
จะ ได้มาเล่น แทนลูกเก่า และ น้องๆก็จะไม่ได้แย่งกันเล่นอีกครับ
เดี๋ยวถ้าได้ลูกฟุตบอลจากลุงเนวินแล้วก็ป้าต่ายแล้วก็น่าจะได้เตะบ่อยขึ้น
ครับ
แล้วก็แบ่งน้องๆแบ่งเพื่อนๆที่โรงเรียนด้วย อยากให้นักฟุตบอลคนไหนเอาลูกฟุตบอลเนี่ยมามอบให้กับน้องอาทิตย์แล้วก็ให้กับโรงเรียนนี้มากที่สุดครับ
ทั้งทีมครับ
ทั้งทีมเลย
ครับ
ยกขโยงกันมาทั้งทีมเลย
ครับ
ทำไมล่ะ มาคนเดียวไม่ได้เหรอ
อยากเห็นทั้งทีมครับ
ก็เห็นเวลาไปดูที่สนามแล้วไง
ไม่ได้
มันไม่ใกล้ชิด
ครับไม่ใกล้ชิดครับ
<laughs> เดี๋ยวต้องรอโอกาสนั้นนะครับ ว่า ทีมฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะยกโขยงกันมาทั้งทีม เพื่อที่จะเอาลูกฟุตบอลมามอบให้กับน้องอาทิตย์ แล้วก็โรงเรียนโสพลวรวัฒน์วิทยาหรือเปล่า อนาคตครับ น้องอาทิตย์ฝันอยากจะเป็นอะไร
นักฟุตบอลครับ
ฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลทำไมอะครับ ถึงอยากจะเป็นนักบอล
เพราะมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นครับ
ครับ แล้วตอนนี้ทำความฝันของตัวเองยังไงบ้าง ซ้อมเตะฟุตบอลทุกวันหรือว่ายังไงครับ
เตะฟุตบอลทุกวันที่บ้านครับ
ก็ต้องรอดูนะครับว่าอนาคตน้องอาทิตย์จะได้เป็นนักฟุตบอลหรือเปล่า และจะเป็นหนึ่งในทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือเปล่า ให้น้องอาทิตย์เชิญชวนเพื่อนๆที่ดูอยู่ทางบ้าน เขียนจดหมายไปหาลุงเนวินกับป้าต่าย
ขอเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่ดูอยู่ตอนนี้ ขอ ชวนเขียน หนังสือจดหมาย ส่งมา ให้กับ ลุงเนวินและป้าตายเพื่อที่จะได้ฟุตบอลใหม่ ให้กับโรงเรียน
ครับผมก็ชวนน้องๆทุกคนนะครับเขียนจดหมายเหมือนที่น้องอาทิตย์ได้เขียนส่งไปถึงลุงเนวินกับป้าต่ายนะครับแล้วก็รอรับฟุตบอลจากทีมสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ครับ
ก็จะส่งไปถึงโรงเรียนเลยนะครับส่วนที่น้องอาทิตย์บอกว่าอยากจะให้นักบอลทั้งทีมเอาลูกฟุตบอลมามอบให้จะเป็นไปได้ไหมเดี๋ยวรอติดตามนะครับผม
ครับ
คุยกับน้องอาทิตย์เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปคุยกับอาจารย์ที่โรงเรียนโสพลวรวัฒน์วิทยานะครับว่าอาจารย์มีส่วนในการช่วยน้องอาทิตย์เขียนจดหมายแล้วก็น้องอื่นๆเขียนจดหมายยังไงบ้างเดี๋ยวสักครู่ช่วงหน้าไปคุยกับอาจารย์กันครับช่วงนี้ขอบคุณน้องอาทิตย์มากนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของฟุตบอลไทย ร่วมเชียร์ร่วมส่งกำลังใจ และเป็นลมหายใจเดียวกัน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนักรบปราสาทสายฟ้าจะก้าวไปไกลกว่าเดิม
สะดวกอะไรได้ทุกที่ สะดวกอะไรทุกเวลา มียูโรไว้ พกยูโรไว้ ยูโรคัสตาร์ดเค้ก อร่อยทุกที่ทุกเวลา
มือถือแห่งโชคลาภพยากรณ์ต้อนรับปีใหม่ ปีมังกรทองปีมหามงคลแห่งความร่ำรวยและโชคลาภพร้อมบริการคำทำนายเสริมความเฮงง่ายๆแค่กดปุ่ม iKey เข้าไปที่เมนูดูดวง คุณจะได้พบกับบริการเสริมความเฮงบริการหมอดูดังคำทำนายแห่งโชคลาภและเลขมงคลจากหมอดูชื่อดังเพียงแค่เลือกวันเกิดของคุณ บริการ7เทพ7ศาสตร์ที่รวบรวมหมอดูดังจากทุกศาสตร์ทุกแนว คุณจะได้รับคำทำนายทุกวันกับ7ศาสตร์ที่ไม่ซ้ำกันได้แก่พลังจิตสมาธิไพ่ป๊อกยิปซีกับหัวและฮวงจุ้ยเป็นต้น บริการเลขนำโชคคำทำนายเลขมงคลในแต่ละงวดเสริมความเฮงให้คุณพิเศษร่วมฉลองเทศกาลความสุขกับ iMobile Hit 101B Holo Limited Edition ใน gift box เสริมโชคลาภที่มาพร้อมกับยันไทสวยแผ่นยันสลักองค์เทพไทสวยเอียะเชื่อว่าจะสามารถป้องกันภยันอันตรายให้แคล้วคลาดน้ำเต้าดูดเงินสัญลักษณ์ของความมั่งมีที่จะเสริมดวงให้ทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือ และคู่มือการงานการเงินปี 2555 ช่วยชี้แนะการดำเนินชีวิตให้คุณรู้ว่าวันไหนเป็นวันที่ดีสำหรับคุณด่วนจำนวนจำกัด อย่าพลาด iMobile Holophone คำทำนายแห่งโชคชะตานี้จะอยู่ในมือคุณ
ใช่เลย โดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
เมื่อสักครู่ผมพาคุณผู้ชมไปคุยกับน้องๆโรงเรียนโสพลวรวัฒน์วิทยานะครับที่เขียนจดหมายไปถึงลุงเนวินกับป้าต่ายเพื่อที่จะขอลูกฟุตบอลกับกองทุนฟุตบอลหมื่นลูกครับตอนนี้คุยกับน้องๆเสร็จเรียบร้อยเรามาคุยกับอาจารย์ที่โรงเรียนบ้างครับอาจารย์อยู่กับผมแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวกับคุณผู้ชมเลยครับ
ครับผมวัลลภ สหุนารุครับครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนโสพลวรวัฒน์วิทยาครับ
อาจารย์ครับที่โรงเรียนโสพลวรวัฒน์วิทยาแห่งนี้มีนักเรียนทั้งหมดกี่คนครับ
ทั้งหมด104คนครับ
104 คนตั้งแต่ชั้นไหนถึงชั้นไหนครับ
ครับ มันมีชั้นปฐมวัย นะครับอนุบาล1 2 3แล้วก็ชั้นป .1 ถึงป .6
ตั้งแต่ชั้นป .1 ถึงป .6 ทั้งหมด104 คน
ใช่
ครับแล้วอุปกรณ์กีฬาพอกับนักเรียนไหมครับอาจารย์
อุปกรณ์กีฬานะ
ครับ
ไม่พอหรอกอุปกรณ์กีฬา
อย่างลูกฟุตบอลทั้งโรงเรียนเนี่ยมีทั้งหมด
นะ เอามีหนึ่งลูก
1ลูก
หนึ่งลูกเล่นกันรั่วด้วย
แล้วน้องๆ ครับ
<laughs> รั่ว
น้องๆทั้ง104 คนก็จะต้องมาเตะลูกฟุตบอล1 ลูกด้วยกัน
ก็ พวกส่วนมากผู้ชายเขาเล่นกันเป็นทีมเนาะ
ครับ
ทีละลงไปก็20-30 คนเนี่ยลูกเดียว
เดี๋ยวฟุตบอล1ทีมเตะ 20-30 คน
5 นาทีหรือ10 นาทียังไม่ถูกลูกก็มี
เพราะว่าทางโรงเรียนมันมีอยู่แค่ลูกเดียว
ลูกเดียว
ครับก็ถือว่าไม่พอ
แต่ว่าถือว่าไม่พออยู่แล้วแหละแต่ว่าได้ออกกำลังกายแต่เรื่องทักษะในการที่ว่าจะ control บอลหรือเล่นบอลให้มันเก่งอะไรนี่อย่าง
ครับ ก็คือแค่มีหนึ่งลูกให้น้องๆได้สัมผัสก็ถือว่าโชคดีแล้ว
มีหนึ่งลูก ใช่
ครับแล้วอาจารย์ทราบถึงโครงการกองทุนฟุตบอลหมื่นลูกของลุงเนวินกับป้าต่ายเนี่ยอาจารย์ทราบมาจากไหนครับ
อืม อ๋อทราบมาจากเว็บไซต์เนาะของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่แหละ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ก็แปลว่าอาจารย์เข้าเว็บไซต์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดประจำ
เพราะว่าต้องติดตาม ความเคลื่อนไหว
ครับ
แมตช์สำคัญ
ครับ
แล้วก็นักบอลที่ ตัวเก่งๆอะไรเงี้ยเราติดตามความเคลื่อนไหวเขาตลอดนะ
ครับ คือข่าวคราวทุกอย่างของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอาจารย์ก็จะเข้าไปดูจากเว็บไซต์
โอเค ถือว่าเราทันเหตุการณ์
ครับ
เออ
ก็แสดงว่าอาจารย์เป็นแฟนคลับของทีมฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
เออ ใช่ใช่ครับผม
ไปเชียร์ทุกแมตช์ไหมครับ
ก็ แมตช์สำคัญสำคัญนี่จะไป
ครับ
แต่ว่าถ้าไม่ติดธุระไปทุกแมตช์
ครับ
เออ
ก็เลยได้ไปเจอโครงการนี้จากเว็บไซต์บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ครับ ใช่ใช่
พออาจารย์ทราบโครงการนี้แล้วอาจารย์มาบอกเด็กๆที่โรงเรียนไหมครับ
เราก็มาเล่าให้ฟังว่า
เล่ายังไงครับอาจารย์
คือเราไปดูบอลมาใช่ไหม
ครับ
ก็เห็นเขาเล่น เล่นเก่งๆแล้วก็ มี สวัสดิการมี
ครับ
เงินเดือนมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาเล่าเขาฟัง
ครับ
เขาก็อยาก จะเป็นเหมือนอย่างกันนักบอล
รุ่นพี่
นั่นแหละ เขาก็เลยว่าถ้าเธออยากเป็นเธอก็ต้องพยายามที่จะฝึกฝน นะเล่นกีฬาฟุตบอลให้มันเก่งมีทักษะในการเล่น
ครับ
อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามันมีลูกเดียวมันไม่มีทักษะอยู่นะ
จะฝึก มันก็ยากนะอาจารย์เพราะว่าทางโรงเรียนมีอยู่ลูกเดียว
เออ โอเค
น้องๆจะแบ่งกันฝึกเนี่ยมันก็คงยาก
อ่า
ก็เลยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่มีโครงการกองทุนฟุตบอลหมื่นลูกจากลุงเนวินและก็ป้าต่ายจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอันนี้นะครับ
อืม อ่าใช่ ใช่ใช่ อ่าอ่า
พออาจารย์เล่าบอกน้องๆที่โรงเรียนเนี่ย ความรู้สึกของน้องๆเขาเป็นยังไงครับเขาตื่นเต้นเขาดีใจไหมครับ
เขา ดีใจตื่นเต้นดีใจที่ มีโครงการนี้ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็เป็นโอกาสของเขาที่เขาจะได้เขียนจดหมาย
ครับ
นะไป ที่สโมสรเพื่อให้สโมสรได้สนองความต้องการของเขาเพื่อเขาจะได้มาเล่นแล้วก็ให้มีทักษะเก่งๆไปในอนาคตนะ
ครับ ครับแล้วน้องๆเขาเขียนทั้งหมด104คนเลยไหมครับในโรงเรียน
ประมาณร้อยกว่า
ครับ
ประมาณ100 กว่าคน
ช่วงที่เขาเขียนจดหมายเนี่ยเขาเป็นไงบ้างครับอาจารย์
เขาก็จะปรึกษาเหมือนกันนะปรึกษาว่าเอ๊ะผมจะเขียนยังไง
ครับ ครับ
นี่อ้าวเราก็ บอกว่า คือเขียนยังไงนะใจเราเนี่ยอยากได้ยังไง
ครับ
อย่างพูดถึงฟุตบอลใช่ไหม
ครับ
เราก็อยากจะเป็นคนเก่งถ้าได้ฟุตบอลมาเราได้มาฝึกมาซ้อมแล้วมีทักษะเราก็จะก้าวไปถึงบันไดที่เราหวังไว้ได้
ครับ
แล้วก็ให้เขียนในแนวนี้แล้วก็บอกว่าเขียนแนวนี้นะ
ครับ
ถ้าเรานึกไม่ออกก็บอก อ้าวเขียนไปตามนั้นแหละดูซิว่าจะประทับใจหรือไม่อะไรยังไงนะ ก็พยายามจะแนะนำเขาเขียนในทางที่ว่าสร้างฝันให้เป็นจริงอ่ะ
ครับคือในใจรู้สึกยังไงก็เขียนไปตามความรู้สึกแบบนั้น
ในลักษณะอย่างเงี้ย เออ โอเค
น้องๆเขาใช้เวลาเขียนนานไหมครับอาจารย์
นานพอสมควรนะครับจะกว่าจะเอ๊ะมันจะเอาแบบไหนดีมันจะ
ครับ
สละสลวยหรือประทับใจคนอ่านอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ ครับ
ก็ใช้เวลาอยู่
ครับแล้วอาจารย์มีโอกาสได้เห็นจดหมายของน้องๆที่เขาเขียนกันไหมครับ
เห็นจดหมายน้องเขาเขียนอยู่ก็ถือว่าใช้ได้นะเขา
ครับ
คือมันถอดจากใจของเขา
ครับ
ว่า อยากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
เอาใช้ได้แบบนี้รู้ไหม
ก็คือจดหมายที่ส่งไปจะต้องถูกใจลุงเนวินกับป้าต่ายแล้วเท่าที่อาจารย์ได้อ่านมีของน้องคนไหนที่แบบถูกใจอาจารย์หรือว่าอาจารย์ประทับใจที่สุด
เดี๋ยวให้เจ้าตัวเข้ามาเอามาอ่านให้ดูนะ
ซึ่งเมื่อช่วงที่แล้วเราก็ได้
ตอน
คุยกับน้องๆที่เขียนไปแล้วครับ
นั้นเพราะว่ามันประทับใจหลายคน <laughs> ประทับใจหลายคนอยู่
แต่คนที่ประทับใจลุงเนวินกับป้าต่ายที่สุดก็จะได้รับฟุตบอลซึ่งลูกฟุตบอลนี้ก็จะส่งมาให้ที่โรงเรียนโสพลวรวิทยาแห่งนี้
ครับครับครับ
ครับประโยชน์ของลูกฟุตบอลท่านได้มาครับอาจารย์คิดว่ามันจะมีประโยชน์กับน้องๆแล้วกับทางโรงเรียนยังไงบ้างครับ
ในกรณีที่เราได้อุปกรณ์มาใช่ไหม
ครับ
โอกาสที่เด็กมันจะได้เล่นเนี่ยมันเพิ่มขึ้น
ครับ
จากลูกเดียวเนี่ยมันก็มีหลายๆลูกตอนนี้
ครับ
การที่จะได้สัมผัสลูกมันก็เพิ่มขึ้นเมื่อมันสัมผัสลูกบ่อยๆมันเกิดทักษะ
ครับ
ถ้าเล่นไป20นาทีไม่ถูกลูกบอลเลยมันไม่เก่งหรอกยังไงก็ไม่เก่ง
บางทีเล่นๆอยู่เซ็งแล้วยังไม่ได้เตะลูกบอลสักที
ก็คือได้ออกกำลังกายเฉยๆแต่ว่าไม่ได้เตะบอล
ครับ
ไม่ได้สัมผัสบอลใช่ไหมแต่ว่าถ้ามันมีลูกบอล
ครับ
คนละลูกเลยนี่ยิ่งดี
โอ้โห
ก็คือมัน control ลูกเป็นแล้วก็มีทักษะใช่ไหม
ครับ
อย่างพวกเห็นพวกทีวีเขาเล่นเขาซ้อมพวกโค้ชอะไรต่างๆ
ครับ
เขาจะให้ลูกบอลคนละลูกแล้วลูกแล้วเอา control ในลูกแบบไหนแบบไหนแบบไหนเงี้ย
ครับ
คือมันสัมผัสบ่อยๆมันเกิดทักษะ
ครับ
ถ้า20นาทีถูกลูกครั้งหนึ่งนะมันไม่เกิดทักษะแน่นอน
หรือบางที20 นาทีไม่ได้ถูกด้วยซ้ำ
วิ่งไปตามเขาอย่างนั้นน่ะ
แล้วเห็นอาจารย์บอกว่าหนึ่งลูกที่มีอยู่ก็คือรั่วด้วย
รั่วมันรั่ว
เตะเสร็จก็ต้องเอาไปเติมลม
เติมลม
แล้วค่อยเอามาเตะใหม่
ใช่
ครับก็ถ้าน้องๆจะได้ฟุตบอลคนละหนึ่งลูกแสดงว่าจดหมายก็จะต้องประทับใจลุงเนวินกับป้าต่ายทุกฉบับ
ใช่ โอเค ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ครับแล้วถ้าได้ลูกฟุตบอลมาแล้วอาจารย์จะมีวิธีการจัดสรรให้น้องๆเขาได้เล่นกันยังไงบ้างครับ
ผมว่าอย่างนี้นะโดยปกติเนี่ยเขาเล่นอยู่แล้วแล้วก็เราก็ควบคุมก็คือในชั่วโมงพละศึกษาเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นทีมนะอย่างผมจะลงไปแบ่งเป็นทีมแต่ว่าในเทคนิคหรือเทคนิคในการที่จะสอนให้เด็กมันเก่ง
ครับ อืม ครับ ครับ
ผมอยากให้สโมสรเนี่ยทำเอกสารมานะ การสอนฟุตบอลที่ถูกวิธีคือยังไง
อืม ครับ
หรือไม่งั้นก็เรียกครูในโรงเรียนต่างนี่ไปอบรมใช่ไหม
ครับ
อบรมแล้วมาสอนให้มันถูกวิธีเด็กมันก็จะได้เล่นถูกวิธีตั้งแต่ตัวเล็กนี่ไปเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ว่าไปเล่นเป็นเนี่ยตอนอายุ20-30แล้วเนี่ย
ครับ
มัน ช้าอย่างเงี้ย
แต่ถ้าได้ลูกฟุตบอลมาตอนนี้
โอเคนะ
ก็น่าจะเร็ว เร็วกว่า
ก็ปูพื้นฐานถูกแล้วเด็กมัน
ครับ
กีฬานะการเล่นกีฬามันต้องเล่นตั้งแต่ตัวเล็กๆเพราะว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องทักษะประสบการณ์มันต้องสะสมไปเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ ครับ
ถ้าเราไปเล่นในตอนอายุมากมัน basic มันไม่ได้
ใช่ต้องปูพื้นฐานตั้งแต่เด็ก
แล้วมันเก่งไม่ได้ เมื่อไม่มี basic มันก็เก่งไม่ได้
ครับ ให้อาจารย์พูดถึงโครงการนี้หน่อยครับอาจารย์รู้สึกยังไงครับ
โครงการนี้นะผมว่ามาถูกทางแล้ว
ครับ
คือ อย่างบุรีรัมย์นี่นะแต่ก่อนนี้ก็ยังไม่มีชื่อเสียงอะไรหรอกใครเขาก็ไม่รู้จักอยู่ตรงไหนใช่ไหมแต่ตอนนี้พอมีสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์
ครับ ครับ ยูไนเต็ด
ยูไนเต็ดมาแต่เดิมเป็นอะไร
PA ครับ
ตอนนี้ ได้หลายแชมป์ใช่ไหม
ครับ
ได้หลายแชมป์ตอนนี้คนก็รู้จัก
ครับ
แชมป์บอลปีนี้ใครบุรีรัมย์บุรีรัมย์บุรีรัมย์
อ่า
อ้าวทุกถ้วยมาอยู่ตรงนี้หมด
ครับ
ตอนนี้มันเป็นที่สนใจ ทีนี้เรา พยายามทำเหมือนกับไอ้ทีมแมนยูเนาะเขาจะมีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นอะไรเขาจะ
ครับ
ฝึกสอนแล้วก็ไปทดแทนกันน่ะ
ครับ
อย่างนี้เราเอาอุปกรณ์มาให้เด็กเล่นใช่ไหม
ครับ
เด็กมันก็จะมีโอกาสได้เล่นมากแล้วก็ทักษะมันก็จะเกิดเมื่อมันมีตัวเลือกมากอะนะ
ครับ
บุรีรัมย์มีตัวเลือกมากต่อไปทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมันจะมีแต่คนบุรีรัมย์ใช่ไหมทั้งทีมนะไม่ต้องไปเอามาจากแอฟริกาหรือที่ต่างประเทศอ้าวจริงเพราะว่ามันเด็กมันมีทักษะและเล่นบอลเป็นด้วยใช่ไหมทีนี้มันจะเป็น
ครับ ครับ
คนในท้องถิ่น
ครับ
ทีมท้องถิ่นด้วย
แล้วก็ไม่แน่นะครับอาจารย์อาจจะมีน้องๆจากโรงเรียนโสพลวรวัฒน์วิทยาเป็นหนึ่งในทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ก็มีเห็นเขา ปรารถนาที่จะเป็นนักบอลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลายคน
ครับ อาจารย์เคยพาเด็กๆไปเชียร์เวลามีฟุตบอลไหมครับ
ไปเองนะ
อ๋อน้องเข้าไปเอง
ไปเองเลยพวกนี้เขา
ครับ
แล้วก็มาเล่าแต่เขาไม่รู้หรอกว่าเราเนี่ยไปด้วย
ออกมาเล่าให้อาจารย์ฟัง ครับ
แต่มันนั่งคนละที่
<laughs> ก็คือน้องก็คิดว่าอาจารย์ไม่ได้ไป
โอเค ไม่ได้ไปเขามาเล่าแล้วก็ถามความรู้สึกเขาใช่ไหมมันก็ดีเหมือนกันนะต่างคนต่างไม่รู้แต่มาเล่าให้กันฟังก็โอเค
ครับ
เขาสนใจเพราะว่ามันอยู่ใกล้นี่แค่
ครับ ใช่เพราะอยู่ใกล้กับโรงเรียน
1 กิโลแค่นั้นนะใกล้โรงเรียนใกล้สนามเนี่ยนะ
ครับ
ประจำไปประจำ
ครับงั้นสุดท้ายนี้ให้อาจารย์พูดถึงลุงเนวินกับป้าต่าย
ลุงเนวินกับป้าต่ายใช่ไหม
ครับ
คือ เลือกที่จะมาทำฟุตบอลเนี่ยแล้วก็ประสบผลสำเร็จนะ
ครับ
ผมว่ามาถูกทาง
ครับ
คือนอกจากประสบผลสำเร็จในการได้ถ้วยแชมป์หรืออะไรต่างๆสร้างชื่อเสียงให้จังหวัดบุรีรัมย์แล้วเนี่ย
ครับ
ยังมีโครงการที่จะส่งเสริมให้เยาวชนเด็กๆทั้งหลายนี่ได้มีพื้นฐานในการเล่นที่ถูกต้อง
เด็กๆครับ
แล้วก็กระตุ้นให้คนในท้องถิ่นนี่ ได้เห็นความสำคัญของการกีฬาใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ต้อง support อย่างนี้ถูกแล้ว
ครับ
นะถ้าเราบอกโฆษณาโดยที่ว่าไม่มีกิจกรรมอะไรมาให้เนี่ย มันไปไม่ได้นะ
ครับ
เล่นก็เล่นเหมือนเดิมลูกเดียวเหมือนเดิม <laughs> แล้วก็มัน choice เลือกนักกีฬาเนี่ยตัวที่เก่งๆเนี่ย มันจะมีน้อย
ครับ
ถ้าทำแบบนี้นักบอลเก่งๆมันจะมีเยอะ
ครับ
แล้วก็เลือกเอาตัวไหนกัน
ครับ
นะแล้วมีทุกรุ่นทุกอายุอะไรเงี้ย
ก็ถือว่าต้องขอบคุณลุงเนวินกับป้าต่ายที่จัดโครงการครั้งนี้ขึ้นมา
สุดยอดสุดยอดเลย
เดี๋ยวให้อาจารย์เชิญชวนโรงเรียนอื่นหรือว่าน้องๆคนอื่นที่ยังไม่ได้เขียนจดหมายไปหาลุงเนวินกับป้าต่ายให้เขียนจดหมายไปขอลูกฟุตบอลในครั้งนี้ครับ
ครับสำหรับโรงเรียนที่ยัง ไม่ได้เข้าโครงการ นะก็อยากจะให้ โรงเรียนต่างๆเหล่านั้นนะ ได้ กระตุ้นให้เด็กเขียนจดหมายไปหาลุงเนวินกับป้าต่าย
ครับ
นะถ้าประทับใจก็จะคงจะได้ฟุตบอลเนี่ยนะมาแล้วก็สร้างโอกาสให้เด็กมันได้มีโอกาสที่จะ
ครับ
sanfan ให้มันเกิดความเป็นจริงขึ้นมาได้
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้คุยกับน้องๆที่โรงเรียนโสพลวรวัฒน์วิทยาแล้วก็ได้คุยกับอาจารย์วัลลภครูชำนาญการพิเศษที่ดูแลการเขียนจดหมายของน้องๆต้องขอบคุณอาจารย์มากนะครับวันนี้ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราโรงเรียนไหนที่ยังไม่ได้เขียนจดหมายไปหาลุงเนวินกับป้าต่ายเชิญชวนน้องๆทุกคนเขียนมาเลยนะครับผม2หน้ากระดาษด้วยลายมือของตัวเองฉบับไหนที่ถูกใจลุงเนวินกับป้าต่ายที่สุดก็จะได้รับฟุตบอลจากกองทุนฟุตบอลหมื่นลูกนะครับอย่าลืมนะครับเขียนฝันให้สุดใจเพื่อวันแห่งชัยของเราวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม